สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่การดูดวงกับ Diamond Magic Tarot นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดลัคนาราศีธนูนะคะ ก็จะเป็นการดูดวงตามลัคนาราศีหรือว่าเป็นราศีก็ได้ค่ะสำหรับชาวราศีธนูก็ถ้าใครไม่ทราบลัคนาราศีก็สามารถที่จะดูเป็นราศีได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับการตรงนี้นะ เอาที่คุณสะดวกนะคะ แล้วก็ขอแจ้งให้ทราบนะคะ ว่าการดูดวงนี้ไม่เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ตามไพ่ทารอต ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ หากคุณต้องการให้ตรงมากยิ่งขึ้นขออนุญาตเป็นดูรายบุคคลนะคะ ก็จะตรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ตรงนี้สำหรับคุณที่ดูดวงไปแล้วนะคะ ขอให้นำไปปรับใช้นำไปประยุกต์นะคะ เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตในเดือนถัดไป นะคะ ขอให้คลิปการทำนายดวงนี้เป็นประโยชน์แก่คุณทุกท่านนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่ชาวราศีธนูนะคะ ขออนุญาตสับไพ่และเปิดไพ่แทนนะคะ ไพ่นี้จะใหญ่มากนะ แต่ว่าแม่นมากๆค่ะ เพราะว่า จะบอกว่าการทำนายให้ลูกดวงหลายๆท่านที่เข้ามานะ ก็ส่วนมากจะบอกว่าตรงแล้วก็แม่นนะ แต่ว่ามันใบใหญ่มาก มันก็จะสับยากนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยชินกับไพ่สำรับใหญ่เท่าไหร่ เรามาเปิดไพ่กันค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ดวงเดือนนี้จะเป็นของเดือนกรกฎาคม พศ 2564 นะคะ เป็นการจับไพ่ที่เละมากนะวันนี้ <laughs> ต้องขออภัยด้วยค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ช่วงนี้นะไพ่ตัวตนของคุณบอกว่าคุณจะเป็น เรียกว่าคนพูดจาตรงไปตรงมาพูดจาโผงผาง มีความคิดความอะไรคือพูดออกมาเลยโดยที่บางทีอาจจะไม่ได้คิดนะ ให้คุณระวังเรื่องของคำพูดนะ เพราะว่าจากไพ่ดูแล้วคือบางทีเราอาจจะแค่เป็นคนเสียงดังแหละ แต่คนรอบข้างเราเขาไม่เข้าใจเขาตีความหมายไปผิดก็อาจจะทำให้เกิดปากเสียงกันได้นะคะ ให้ระวังเรื่องของคำพูดนะ แล้วก็ตรงนี้คุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้าในเรื่องของการงานการเงินนะ เหมือนตรงนี้คือคุณมีพร้อมทุกอย่างอะตัวคุณเองมีความมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ จะไม่ได้แบบชาวธนูคือเป็นคนเก่งอยู่แล้วเนาะ คุณก็จะมีความเรียกว่าความมั่นคงในชีวิตดีนะคะ สิ่งที่คุณหวังไว้ในเรื่องของการงานค่ะ การงานของคุณก็คือจะประสบความสำเร็จ จะมีผู้ใหญ่คอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำคุณนะคะ แล้วคุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาในการทำงานไปได้ด้วยดีค่ะ จะไร้อุปสรรคปัญหาใดๆนะ ในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะเหมือนตกที่นั่งลำบากอยู่นะตอนนี้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ลำบากอ่ะ คือตัวคุณเองคิดไปเองนะคะ จริงๆก็คือมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ว่าเก็บหอมรอมริบมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีเงินที่ได้จากงานเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ได้มีอะไรขาดสน แต่ส่วนมากจะเป็นการนำเงินเก็บมาใช้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ สำหรับเรื่องความรักค่ะ ความรักชาวราศีธนู ช่วงนี้นะให้ เรียกว่าคนที่โสดอะค่ะ คนที่โสดก็ให้ระวังคนที่เข้ามาพัวพันเพิ่มขึ้นนะ อาจจะเป็นเพศเดียวกันก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนละเพศก็ได้ หรือคนต่างวัยก็ได้นะคะ ก็เขาจะเข้ามาวุ่นวายกับคุณนะ ทำให้ตัวคุณเนี่ย เรียกว่า เหมือนตกใจอะเหมือนประมาณว่าตกใจว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าคุณก็ยังไม่ได้เลือกตอนนี้นะ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการคบหาดูใจอาจจะถึงขั้นมีเพศสัมพันธ์กันเลยนะตรงนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับแต่งงานค่ะ คือไพ่ตรงนี้ถ้าไพ่แต่งงานคือจะเป็นไพ่10 ถ้วยนะ แต่ว่านี่คือไม่ได้แต่งงานแค่ว่าอาจจะคบกันคบหาดูใจกันมาอยู่ด้วยกันหรืออะไรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของคนที่มีคู่แล้วนะ มีคู่แล้วก็ช่วงนี้จะเบื่อหน่ายนิดนึงนะคะ กับชีวิตคู่ก็พยายามที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆ พยายามที่จะหาอะไรกิจกรรมทำอะไรร่วมกันมากขึ้นนะคะ ก็ขอให้คุณกลับมาครอบครัวคุณกลับมาแบบว่าสมหวังแฮปปี้เนาะ เหมือนตอนคบกันใหม่ๆอายุ 18 อะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ สำหรับคนที่เรียนอยู่นะ ช่วงนี้ต้องฝ่าฟันอุปสรรคนิดนึงนะคะ มีโอกาสที่จะต้องเลือกนะ ระหว่างวิชาที่ชอบกับวิชาที่ใช่อะไรประมาณนี้ หรือว่าสาขาที่ชอบกับสาขาที่ใช่ ขอให้คุณตัดสินใจดีๆนะคะ ตั้งใจเรียนให้ได้คะแนนสูงๆ สอบให้ได้คะแนนสูงๆก่อน ถึงเวลาตัดสินใจมันจะเป็นการตัดสินใจที่ คุณเอง เลือกได้ถูกต้องค่ะ คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรในการเลือกครั้งนี้นะคะ ก็ขอให้คุณเลือกไม่ว่าจะทางไหนก็แล้วแต่ ขอให้คุณประสบความสำเร็จในการเลือกนะคะ ค่ะ ชาวราศีธนูขอจบการทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ